ค้าประจำ
เราบอกมูลค่าได้ไหมครับภาพวันนี้
120,000
120,000 วันนี้วันหยุดนะทุกคน เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เชื่อไหมว่า นี่คือครั้งแรกในชีวิตนะครับที่มา JJ Mall ไม่เคยขับรถเข้ามาเลยดีแม่งไม่หลงทางเข้าอยู่กรุงเทพมา20 กว่าปี เชี่ยนี่คือครั้งแรกที่มา JJ Mall แต่ปกตินี่มาสวนจตุจักรอยู่แล้วไอ้ส่วนของ market ตลาดอะนะ วันนี้พอดีมาธุระนะครับที่ JJ Mall นะครับ โอ้โห ของขายเต็มเลยทุกคน อะไรวะเนี่ย เคยไปแต่ตึกแดงตรงข้ามนี้นะครับแต่ไม่เคยมาที่นี่เลยอ่ะ นี่ทุกคนนะตอนนี้สองมาดื่มกาแฟกับพี่ๆนะครับผมแล้วก็พี่ชายสองพามาพบกับนี่พี่โซนนะครับศิลปินนะครับผมอยู่ด้านหลังนี้นะ พี่โซนสวัสดีครับนี่โอ้กำลังวาดรูปสดๆเลยนะครับเนี่ย โอ้ยด้านในร้านนี่มีรูปเยอะมากเลยนะทุกคนนะ โอ้ใครอยากซื้อภาพของพี่โซนนะครับมาได้เลยนะ JJ Mall นะครับอ๋อนี่คือลูกค้าสั่งแล้วก็พี่โซนก็วาดให้ได้เลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ครับ
ลูกค้าเก่าลูกค้าประจำ
เราบอกมูลค่าได้ไหมครับภาพวันนี้
120,000
120,000
อ้าวเสริมฮวงจุ้ย
โอ้ยโอเคคุ้ม
เสริมฮวงจุ้ยเออคุ้ม
คุ้มโอ้โหเอ้ย120,000คุ้ม
รวมกรอบใช่ไหมพี่
ใช่ลง
กรอบเกิดโอ้โหแค่กรอบก็เท่าไหร่แล้วกรอบก็หลายหมื่นแล้ว
โอ้โห โอ้โห เป็นไงฮะลูกพี่
ใช่ไหมนี่เฉพาะกรอบนี่หลายหมื่นนะครับ
120,000ได้มาอีกแสนล้านก็เอาอะ
เออ ใช่ใช่มันเสริมฮวงจุ้ยไงธุรกิจขนาดนี้จริงๆจริงๆ
ใช่ป่ะพี่นุโอ้โห อยู่ในร้านนี้ของพี่โซนนี่ก็มีอีกหลายภาพเลยนะทุกคนที่สวยๆเนี่ยนะฮะ ลองมาดูนะ เยอะมากเลยนะครับเอางี้เอาเป็นว่าใครที่มีภาพอยากให้พี่โซนวาดนะครับ ก็มาได้เลยนะครับที่ JJ Mall นะครับอยู่ตรงด้านนี้นะฮะชั้น2นะครับ เยอะมากเลยนะครับมาให้พี่โซนวาดให้ได้เลยนะสำหรับลูกค้าทุกคนที่อยากได้แบบไหนขนาดเท่าไหร่ไงเงี้ย โหผลงานเยอะมากจริงๆครับ ทุกคนฮะ โอเคพี่โซนสองไม่กลัวแล้วนะครับขอบคุณมากครับผมโอ้โหยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมครับผม เอ้ยเอาจริงทุกคนตื่นเต้นนะ เพิ่งเคยมาครั้งแรกเราก็จะเห็นแบบ ของตกแต่งบ้านอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับหรือว่าของที่แบบใครที่ประกอบอาชีพอะไรต่างๆเนี่ยนะนี่คือกำลังหาห้องน้ำอยู่นะทุกคน เจอแล้วอยู่ตรงด้านนี้ โอ้ เราอยู่ตรงตลาดหนึ่งนะซึ่งมันเหมือนแบบ ตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดอะไรครับเนี่ย ตลาดปลาจะรู้จักใช่ไหมแม่ ใช่ไหม ไม่ได้มาตั้งนานกำลังจะไปตึกเนี้ยครับ ห้างมิ้นใช่ไหมฮะ มิก <laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลยทีเดียว <laughs> เดินตามพี่ชายเฮ้ยมันก็ยังมีเหมือนอารมณ์แบบสวนจตุจักรแบบขายสัตว์นะพี่เนาะ
ใช่ใช่
ตอนแบบเสาร์อาทิตย์อะนะ
เมื่อก่อนมันชื่อซันเดย์อ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันยังชื่อซันเดย์อยู่หรือเปล่า
อ๋อ นะเขาเรียกเป็นตลาดปลา
เออเป็นตลาด
เออนะ เออใครที่จะ
ปลาแล้วมันก็มีสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแหละ
เออเยอะเลย
ผมก็ไม่ค่อยได้มาเดินล่ะ
เออมีแมวมีหมามีปลามีนกมีกิ้งก่าอะไรเยอะไปหมดเลยนะทุกคน ทุกคนเนี่ยมีหมูด้วยนะ เอ้ยมันแทะเนี่ยแทะเอ้ยมันจะออกอย่างไง เอ้ยอูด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  อูดอูด
โอ้ดีไหมเนี่ย
โอ้ มีหมูด้วยทุกคน
สวยงาม
เออเลี้ยงแบบเลี้ยงไว้เหมือนเลี้ยงอยู่บ้านนะพี่เนาะ
อืม
เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะเนี่ย
นี่เรามาวันธรรมดาคนก็น้อย
วันธรรมดาคนน้อยนะพี่เนาะ
คนเยอะโอ้ยแบบเสาร์คนเยอะนักท่องเที่ยวเยอะ
โอ้เยี่ยมเลย น้ำหอมขายด้วย
นี่เขาน่าจะข้างบนเลยอ่ะของเล่น
อ๋อข้างบนอยู่เป็นของเล่นนะ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูกันนะครับ จำได้ว่าพี่หนูว่าสองเคยแบบมาซื้อกาแฟอย่างเดียวอะแต่ไม่เคยมาเดินเลยอะ
อืม ช่วงโควิดมันเงียบไงแต่พอหลังโควิด
อ๋อ
เมื่อสักเดือนที่แล้วผมมาโอ้โหคนเต็มเลยข้างล่างนี่นักท่องเที่ยวเยอะมากตอนนี้กลับมาเยอะแล้ว
โอ้ โหนี่อะไรอะ
นี่นี่เลยมากับลูกนี่มาดูนี่
โอ้ยทุกคน นี่คือ Toys Collection
ร้านนี้ร้าน
มาดูนะทุกคนนี่โอ้โหพี่หนูให้คุณผู้ชมดูนะ
ไม่ใช่เนี่ยนะ
โอ้
ร้าน ของเยอะ
โหดูดิ เย็ดแค่
ของสะสมอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าสวรรค์คนที่แบบชอบของเล่นนะเนาะแบบโมเดล
เออใช่ใช่ใช่
นะ
ใช่เพราะว่ามันแบบนะ
โอ้ยดูดิ
มันรวมอ่ะผมว่ามันรวม
โอ้โหดูดิมีอะไรเยอะแยะหมดเลยทุกคน
มันไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่แค่นักสะสมชาวไทยนะผมเห็นแบบนักสะสมต่างชาติก็มาดูกันนะ
ฮะ
ใช่ป่ะเพราะว่าบางทีแบบที่บ้านเราของมันดีๆมันนะมันมีอยู่อ่ะมันไม่รู้ว่ามันจะตกค้างหรือว่าเราไปสรรหาได้เก่งหรือยังไงก็ไม่รู้
เออ ใช่ใช่พี่ นั่นน่ะสิ นี่อะไรอะนินจาอะไรสักอย่างเนาะใช่ป่ะที่มันดังๆอะเนาะ นารูโตะเออนารูโตะ นี่ดูทุกคน โอ้โหที่สไปเดอร์แมนชาวล็อกว่ะ โอ้โหเยอะมากเลยไอ้นี่
ใช่ใช่อันนี้ในที่มันเป็นแอนิเมชันน่ะล่าสุดน่ะเออใช่ไหม
ตัวนี้ใช่ไหมพี่
ไม่แน่ใจนะผมเออ
เนี่ย 1,150 บาทเอ้ยโอเคนะ Terminator นะครับ
อืม
โอ้ เนี่ยให้ดูเอาเดี๋ยวดูกว้างๆมันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนโอ้โหร้านนี้ร้านใหญ่มากเลยนะ นี่ คนเหล็ก เอาจริง
แล้วตอนนี้นะพวกกระแสเนี่ย art toy นะ
ๆเออ
ใช่ไหม art toy มันมาอีกโอ้โหเห็นบอกเขาไป
อาร์ตทอยนะพี่เนาะ
ไทเปไหมฮะไทเป
ครับ
ใช่ไหมไต้หวันน่ะที่บอกโอ้โหงานคนไปเป็นหมื่นอะไรร้านนี้
ครับครับ เอาจริงนะอย่างที่พี่นุบอกอะเนาะว่าเด็กๆเขาก็จะรู้เขาก็จะชอบเนาะว่าเออมาที่นี่มีตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ ใช่
ฮะ
เออ
เนี่ย โอ้โหดูดิทุกคน
บางตัวนะมันตัวบางตัวแบบ
เนี่ย
เหมือนแบบผลิตบ้านเรามันกลายเป็นของแพงเข้าไปอีกนะ
เออ ใช่อะสิพี่
เพราะเป็นของหายากละเมิดลิขสิทธิ์
เออ <laughs> นี่ดูมีครบทุกวีนะ มาร์คไรเดอร์
โอ้นี่แบบเออว่ะ
เนี่ยดูดิพี่
เขาบอกในชุดเนี่ย15ตัว
เออเขาขายเป็นชุดเป็นเซตอะเนาะ
เออน่าจะเป็นชุด15 ตัว
เนี่ยครบเลย นี่ผมชอบตัวนี้ The Grinch พี่ เนี่ยไอตัวเขียวๆใส่หมวกคริสต์มาสเนี่ยสะสมเสื้อมันอยู่
อ๋อ อ่ะ อืม
เพราะมันยังแบบในคนไทยยังไม่ค่อยเล่นกันไงพี่
อืม
ก็ยังแบบยังไม่แพงมาก
ไอ้นี่จากในหนังเนี่ย
ในหนังพี่ มาไรเดอร์นะทุกคนโอ้โหดูดิ จริงแปลงร่าง
นี่ มดเซต10
เออ <laughs> เขาจะมีบอกนะมดเซต10นะ
มดเซต10 อืม
T19 2,000 บาท
เจ็ดยี่นี่เรื่องอะไรอ่ะเออ
นี่ The Incredible นะฮะ
หนู24ตัว
ครบไป โหว่าจะปิดคลิปปิดไม่ไหวทุกคนฮะ ดูดราก้อนบอล นี่ สวยชี้เป่งเลย ทุกคนดูดิ โอ้โหนี่มีเซตตั้งแต่นี้ยาวมาเนี่ย ของขึ้นเลย ของขึ้นเลย เบชิทา นี่ คนร้านนี้คือสุดมากนะ โหดูของเขาดิ ดูของในตู้ดิ เชดเค นี่มันหุ่นยนต์นะครับสมัยผมวัยเด็กทั้งนั้นเลยนะ โอ้โหดูดิ ดูดิทุกคน ไอ้เหี้ยยังโหด ที่ตัวนี้หายาก อย่า ตัวนี้ยังโหดครับ โอ้โหดูสิฮะ
ของขวัญมานี่
มีร้านกระเป๋าด้วยนะทุกคนนี่น่าจะเป็นกระเป๋ามือสองปะ มือสองนะฮะกระเป๋ามือสองสภาพดีนะ ที่เห็นใน เนี่ยในตู้นี้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบของแบรนด์โค้ชนะฮะ นี่สาวๆคนไหนชอบนะก็ลองมาดูได้สภาพดีอยู่นะราคาก็ ถูกกว่าประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ นี่โอ้ยมีกล้องด้วยนะทุกคนอาหารไปดูนี้ได้มีกล้องโอ้ยมีร้านกล้องมือสอง นี่ไงมีทั้งฟิล์มนะครับ ดิจิตอลมีเปล่ายังไม่รู้เลยนะฮะ นี่มีร้านกล้องด้วยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้องฟิล์มสมัยก่อนนะทุกคนนะ นี่ราคาเนี่ยตัวนี้ Olympus เนี่ยก็ 2,899 บาทนะครับ นี่อย่างตัวนี้ Olympus นะฮะ 3,999 บาทนะดีนี่ร้านนี้เขาดีนะเขามีราคาแปะให้ดูเลยนะครับ ลูกค้ามาถึงจะได้รู้เลยว่าราคาเท่าไหร่นะ อันนี้มันกล้องแบบวินเทจนะครับ ฟิลเตอร์ต่างๆก็มีอยู่นะรวมถึงเลนส์ด้วยนะ ก็ลองมาดูแล้วกันเฮ้ยทุกคนมันมีเกมขายด้วยเว้ย มันเกมสมัยผมแบบผมตอนเด็กๆอ่ะ นี่เยเค ไม่ได้มีการ์ดด้วยทุกคนดูดิ มีการ์ดเกมด้วยเว้ย อันนี้เป็น PlayStation 2 เลยครับ เป็นแบบมือสองนะฮะ เอ้ยมันมีเกมตลับด้วยเดี๋ยวไปดูกันนี่มันเครื่องอะไรวะเนี่ยจำไม่ได้ละเป็นเกมอย่างเงี้ยนะ อันนี้มีมาริโอด้วยมาเนี่ย Mario Kart นะฮะ อ๋อนี่ Nintendo นะ โอ้ยเยอะมากเลยอ่ะดูดิ นี่มันเครื่องอะไรวะ Super Famicom เหรอจำไม่ได้แล้วนะ โอ้เยอะมากเลยดูดิ อันนี้ PlayStation 2 นะแผ่นยังมีขายอยู่นะนี่ของแท้นะครับ อันนี้ PS4 ใครหาซื้อเกมไม่ได้นะก็มาที่นี่ได้เลยนะครับเป็นการ์ดโปเกมอน อันนี้สองไม่รู้นะคนที่เล่นน่าจะรู้ว่ามันยังไงนะ ไม่รู้ว่ามันเล่นกันยังไงนะครับเนี่ยการ์ดเต็มไปหมดเลยดูดิ ใช้ได้เลย คือต้องบอกคำเดียวว่าต้องรีบออกจากตรงนี้อย่างเร็วที่สุดนะ เพราะว่า เงินจะไหลออกจากบัญชีแล้ว เริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะครับ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ออกมาจาก JJmal เรียบร้อยแล้วนะ ถึงสวนรถไฟนะ วันนี้ก็มันอยู่ใกล้ๆกับสวนรถไฟก็เลยมาวิ่งตอนเย็นเลยนะครับ ตื่นเต้น จะพูดในคลิปเสมอว่าเพิ่งเคยมา JJmal ครั้งแรกขับรถมาจอดมาเดินดูนั่นดูนี่นะครับ แล้วก็ไปอีกหนึ่งห้างที่ชื่อว่า Mix นะ มันมีของขายเต็มเลยนะครับ ผมคงไม่ค่อยได้ออกจากบ้านนะเนาะก็เลยไม่รู้ว่ามันมีตรงนั้นตรงนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะครับ ใครที่ดูในคลิปเนี่ยก็ลองไปตามดูนะ เพราะว่าสองไม่ได้ถ่ายละเอียดต่างๆนะ ก็ถ่ายเป็น Vlog ธรรมดา ให้รู้ว่าวันวันหนึ่งทำอะไรนะครับ ส่วนเดี๋ยวลงไปสวนรถไฟไปวิ่ง แล้วก็ไปเล่นบาสสักหน่อยนึงเนี่ย คงไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เพราะว่ากลัวกล้องหายนะ เพราะว่าที่สนามเนี่ยมันอาจจะมีโจรมาโจรมันอาจจะมีแบบพวกแบบมิจฉาชีพมาขโมยของนะ ก็เลยเดี๋ยว save ไว้ดีกว่านะครับผม ประมาณนี้นะ วันวันหนึ่งก็ทำอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมใครที่ติดตามอยู่นะ ขอบคุณมากๆเลยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ